บางคนอาจคิดว่า บ้านนอกเฮาน่ะ มันกะส่ำนี้ล่ะ อยู่ไปกะบ่มีหยังดีขึ้น อยู่ไปกะส่ำนั้น อยู่มาแต่น้อยเท่าใหญ่ แต่ผมบ่เคยคิดแบบนั้นเด้พี่น้อง ผมคิดว่า บ้านนอกเฮานี่ล่ะ คือสิ่งที่ดีที่สุด เหลียวไปกะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความห่วงใยที่มีต่อกัน ถามข่าวคราวหากัน ฮอดหน้าใดมีอิหยังดีๆ กะมาสู่กันกิน ฮอดหน้าหน่อไม้ มีหน่อไม้ กะมาหาเฮ็ดสู่กันกิน มีอิหยังดีๆ กะป้อนหากันพี่น้องเอ้ย บ้านนอกเฮานั่น บางคนอาจจะบ่ใส่ใจ และหลงลืมสิ่งนั้นไป หรืออาจได้รับสิ่งนั้นจนเคยโต แล้วก็หลงลืมมันไป คิดว่าสิ่งอื่นนั่นดีกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ แต่นั่นก็บ่แม่นสิ่งที่ผิด หากเพิ่นจะคิดแบบนั้น เพราะบ้านนอกเฮานั้น มันก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อยู่ที่ว่าเฮาจะหอบรับ และเปิดรับความสุข สิ่งดีๆ นั้นบ่ เห็นคุณค่าสิ่งที่มีอยู่นั้นบ่ บ้านนอกเฮา มันอาจจะบ่มีหยังก็จริงอยู่ แต่ความสุขนั้น ผมคิดว่า มันบ่น้อยไปกว่าที่อื่นไหนๆ แน่นอน